กราบสองพระธรรมกราบสามพระสงฆ์นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะหนูขอระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อ คุณแม่ และคุณครูขอให้หนูนอนหลับฝันดี เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดี เด็กดื้อถูกตี เด็กดีคนชม หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ ลาลงไป